เต็มนี่โห handmade ด้วยกินไหม นี่เดี๋ยวฉันเลี้ยงมาเลยเข้าไป กินทีเนี่ย เจ็ดสิบบาทนะครับมีมากกว่าเจ็ดสิบรส
กินอะไรดี
นี่โหชื่อร้านอะไร THAIVETRO นะเราเข้าไปสั่ง เดี๋ยวสั่งเลยเดี๋ยวฉันเลี้ยง นี่ครับเข้ามาร้านนี้
แบบเปรี้ยวๆอ่ะ
นี่เปรี้ยวๆมันนี่เอ้ยมีมิ้นท์ด้วยเอามิ้นท์ด้วย
ไม่เอามิ้นเอาแบบแบบเปรี้ยวแบบ
เอาเอามิ้นท์นี่ลูกครับ
ค่ะเอาใส่ถ้วยหรือใส่
ใส่ถ้วยครับใส่ถ้วย
เจ๊เจ๊สาวรส
นี่ผมนะ
สาวรส
ล้างรสมิ้นท์
เอามีข้าวสองลูกใช่ไหม
ใช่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  นี่ครับร้านนี้อยู่ที่ เจ เจ Mall ดูดิ ผมสั่งมิ้นท์นะนี่มิ้นท์ช็อกโกแลต นี่
ตัดสินใจ ใช่ไหมหันหลังอย่างเงี้ย
มิ้นท์สดใช่ไหม
ใช่ไหม
เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันนึงได้คิดตังค์ทีเดียว นี่ครับมาแล้ว
ตัวผู้นะ ไม่รู้อะเนาะ อ๋อมอนเทโซ่นะคะ
มิ้นท์นะผมชอบกินมิ้นท์นะครับเดี๋ยวครีมไอศครีม homemade ครับ นี่โยแต่ตังค์นะตังค์จ่ายมั้ยโย เขามีนี่แต่ผมไม่ได้กินโคนนะ ดูไปหลายรสนะครับ ชาเขียวอะไรเนี่ย
ชีก็ให้ด้วย
ร้านก็โอเคนะอยู่ที่จตุจักรแล้วก็ออกมานั่งกินข้างนอกนะครับนี่ ไอติม ไทเวนโต้ นะตรงนี้เดี๋ยว ลองชิมกันดูเนี่ยบรรยากาศร้านเขาก็นะอย่างนี้นะ นะครับ อะไรอ่ะรสชาติอ๋อ ไม่เอาซ่อมไม่เอา
ไม่ใช่
นี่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  ไทเวนโต้นะนี่เขาให้น้ำเย็นมาแล้วขวดหนึ่งอาโยนหลบหน่อยเขาเอาน้ำเย็นให้ขวดหนึ่งเขามีแก้วให้นี่โหดีไหม
อร่อยอ่ะ
นะ ดูเดี๋ยวร้านเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มาแล้วกินแล้วเวเนโต้นะเดี๋ยวผมจะลองกินดู นี่ไอติม homemade รสมิ้นท์นะที่ผมสั่งเดี๋ยวผมดู มันอร่อยขนาดไหน เออกลิ่นมิ้นท์ไม่ค่อยมี
มิ้นน้อย
มันเป็นรสมิ้นท์แบบมิ้นท์ละมุนนะครับ อืมหวานมาก หวานเลย หวานหวาน เขาพอแล้วมันหวานมากครับ อร่อยอร่อย โอเคนะใครจะมาจากจักรก็มาในร้านนี้ ไทเวเนโต้ไอติมเนี่ยบานเลยเห็นไหม Masterhup ครับสวัสดีครับอืม